ทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อยง่าย ป่วยง่าย และรู้สึกว่าร่างกายขาดความมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ โดยเฉพาะในวันที่ฝนตกในเมืองไทย ซึ่งแสงแดดดูเหมือนจะซ่อนอยู่ วันนี้ฉันจะเปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ซึ่งได้รับจากแสงแดดเอง นั่นก็คือวิตามินดี เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย ก็สามารถช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้น เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และใช้ชีวิตอย่างมีพลัง คุณพร้อมที่จะค้นพบหรือยัง เริ่มกันเลย ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับวิตามินดีกันก่อนว่าคืออะไร ทำไมจึงมีความสำคัญต่อคนไทย และเราจะเสริมวิตามินดีในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
วิตามินดีคืออะไร และทำไมจึงเรียกว่าวิตามินแสงแดด สวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเรามาสำรวจความลับที่น่าสนใจกันก่อน วิตามินดีคืออะไร และทำไมจึงเรียกว่าวิตามินแสงแดด คุณเคยคิดไหมว่าการยืนตากแดดเพียงลำพังก็สามารถสร้างสารอาหารที่สำคัญได้ ใช่แล้ว วิตามินดีไม่เหมือนกับวิตามินอื่นๆ เช่น วิตามินซีหรือบี แต่ทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนพิเศษในร่างกาย เมื่อผิวหนังของคุณได้รับรังสี ยู วี บี จากแสงแดด ร่างกายจะผลิตวิตามินดีขึ้นเองตามธรรมชาติ ราวกับเป็นของขวัญวิเศษจากธรรมชาติ
ในประเทศไทย เราถือว่าโชคดีมาก เพราะประเทศของเรามีแสงแดดตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นชายหาดอันสดใสของภูเก็ต หรือทุ่งนาสีเขียวของเชียงราย แสงแดดเป็นแหล่งวิตามินดีที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่คุณรู้สึกประหลาดใจหรือไม่ แม้จะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีแสงแดดจ้าเช่นนี้ คนไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะคนในเมืองใหญ่ เช่น กรุงเทพ หรือพัทยา ขาดวิตามินดี เพราะอะไร เพราะชีวิตสมัยใหม่ทำให้เราอยู่แต่ในบ้าน ทำงานในห้องปรับอากาศ หรือปิดบังร่างกายมากเกินไปเมื่อออกไปข้างนอกเพื่อปกป้องผิว ร่ม เสื้อผ้ากันแดด หรือครีมกันแดด บางครั้งทำให้ร่างกายได้รับแสงแดดไม่เพียงพอโดยไม่ได้ตั้งใจ
ที่จริงแล้วไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ทั่วโลกการขาดวิตามินดีกำลังกลายเป็นปัญหาที่พบบ่อย การศึกษาในกรุงเทพแสดงให้เห็นว่าพนักงานออฟฟิศมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีระดับวิตามินดีต่ำกว่าที่แนะนำ ฟังดูน่าแปลกใจใช่ไหม สิ่งนี้ทำให้เราคิดว่าเราจะใช้ประโยชน์จากแสงแดดนี้ได้อย่างไรอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญกว่านั้น วิตามินดีทำอะไรให้กับร่างกายที่เราต้องใส่ใจ
ลองนึกภาพการยืนเพียง สิบห้า นาที แสงแดดตอนเช้าสามารถช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดีได้เพียงพอที่จะเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และแม้แต่ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น นี่ไม่ใช่วิธีง่ายๆ แต่ดีเยี่ยมในการดูแลสุขภาพของคุณหรือคุณมีนิสัยชอบออกไปรับแสงแดดทุกวันหรือไม่ หรือว่าคุณเช่นเดียวกับคนจำนวนมากที่มักอยู่แต่ในบ้านและไม่ได้รับแสงแดด แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันกับฉัน และไม่ต้องกังวล ในส่วนต่อไป ฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีการเสริมวิตามินดีอย่างง่ายดาย แม้ว่าคุณจะยุ่งอยู่ก็ตาม มาสำรวจกันต่อ
ทำไมวิตามินดีจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพของคนไทย ฉาก ภาพแนะนำ ครอบครัวชาวไทยรวมตัวกันรอบๆ มื้ออาหารแบบดั้งเดิมด้วยอาหารเช่น ส้มตำ ปลาเผา และต้มยำ แทรกด้วยฉากผู้คนออกกำลังกายที่สวนลุมพินีกรุงเทพในแสงแดดยามเช้า แทรกภาพการ์ตูนง่ายๆ ที่แสดงถึงวิตามินดีเป็นโล่เพื่อปกป้องร่างกาย หรือภาพแสดงกระดูกที่แข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี
คุณรู้หรือไม่ว่าวิตามินดีไม่ใช่แค่สารอาหารปกติเท่านั้น แต่ยังเป็นฮีโร่เงียบๆ ที่ปกป้องสุขภาพของเรา ในประเทศไทยที่วิถีชีวิตที่กระตือรือร้น และอาหารรสเลิศเป็นความภาคภูมิใจของผู้คน วิตามินดีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี และมีพลัง มาค้นหากันว่าทำไม วิตามินดีเป็นกุญแจสำคัญต่อสุขภาพของคนไทย และเหตุใดคุณจึงต้องใส่ใจในวันนี้ ประการแรก วิตามินดีช่วยเสริมสร้างกระดูก คุณรู้หรือไม่ว่าแม้ว่าเราจะกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงแสนอร่อยมากมาย เช่น ต้มยำ ปลาเผา หรือแม้แต่น้ำปลา ซึ่งเป็นอาหารพิเศษที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทย แต่ร่างกายก็ยังไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพหากขาดวิตามินดี วิตามินดีเปรียบเสมือนตัวนำทาง ช่วยให้แคลเซียมไปอยู่ที่จุดที่เหมาะสม ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงขึ้น ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนไทย เพราะเราออกกำลังกาย เดินเล่นในตลาด หรือเข้าร่วมเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์ ซึ่งร่างกายต้องการกระดูกที่แข็งแรง เพื่อสนุกสนานกับเทศกาลได้อย่างสบายใจ หากขาดวิตามินดี กระดูกอาจอ่อนแอและปวดได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ คุณอยากให้คุณยายของคุณมีสุขภาพแข็งแรง เพื่อทำข้าวซอยจานโปรดของคุณหรือไม่ วิตามินดีคือกุญแจสำคัญ
ประการที่สอง วิตามินดีเป็นเกราะป้องกันระบบภูมิคุ้มกันในประเทศไทย เราต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ซึ่งไวรัสและแบคทีเรียโจมตีได้ง่าย วิตามินดีช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน เซลล์ซึ่งทำหน้าที่เป็นกองทัพเพื่อปกป้องคุณจากหวัดไอหรือการติดเชื้อ ไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสมดุลและสุขภาพของร่างกายการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าผู้ที่มีวิตามินดีเพียงพอจะป่วยน้อยลงและหายป่วยเร็วขึ้นเมื่อเป็น จำครั้งสุดท้ายที่คุณเป็นหวัดในฤดูฝนได้ไหม บางทีวิตามินดีอาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการเพื่อบอกลาวันที่ป่วยก็ได้
ประการที่ สาม วิตามินดียังส่งผลต่ออารมณ์และพลังงานอีกด้วย ในประเทศที่มักเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างประเทศไทย การมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า เฉื่อยชา หรือขาดแรงจูงใจโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนหรือไม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังขาดวิตามินดี นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าวิตามินดีช่วยควบคุมฮอร์โมน ปรับปรุงอารมณ์ และให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ลองนึกภาพดู เพียงแค่ได้รับวิตามินดีจากแสงแดด หรืออาหารมื้ออร่อยเพียงเล็กน้อย คุณก็สามารถเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้มที่สดใส พร้อมออกสำรวจตลาดกลางคืนเชียงใหม่ หรือเต้นรำในเทศกาลลอยกระทงได้แล้ว ใครเราจะไม่อยากได้รับสิ่งเหล่านี้จริงไหม
แต่มีข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ การศึกษาวิจัยในกรุงเทพ พบว่าชาวไทยในเมืองมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีระดับวิตามินดีต่ำกว่าที่แนะนำ แม้ว่าจะอาศัยอยู่ในประเทศที่มีแดดจ้า แต่พวกเราหลายคนตั้งแต่พนักงานออฟฟิศไปจนถึงนักเรียน ไม่ได้รับวิตามินดีเพียงพอ เนื่องจากใช้เวลาอยู่แต่ในบ้านมากเกินไป คุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ โปรดสังเกตว่า หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าบ่อยๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือเป็นหวัดได้ง่าย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เนื่องจากขาดวิตามินดี
คุณเคยสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ หรือคุณมีนิสัยในการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงในช่วงฤดูฝนหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างและแบ่งปันกับเรา ไม่ต้องกังวล ในส่วนต่อไปนี้ เราจะแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีเสริมวิตามินดีอย่างง่ายดาย แม้ว่าคุณจะยุ่งกับงานหรือเรียนอยู่ก็ตาม ติดตามต่อไป เพราะสุขภาพของคุณควรได้รับการดูแล
วิธีเสริมวิตามินดีอย่างง่ายดาย ตอนนี้มาถึงส่วนสนุกที่ทุกคนรอคอย วิธีเสริมวิตามินดีอย่างง่ายดาย และมีประสิทธิภาพที่เหมาะกับชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายของคนไทย คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งหมด เพียงแค่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็ช่วยให้ร่างกายของคุณมีชีวิตชีวา ฉันจะแบ่งปันสามวิธีง่ายๆในการใช้ พร้อมเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณในการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ พร้อมหรือยัง มาสำรวจกันเลย
วิธีที่ หนึ่ง ใช้ประโยชน์จากแสงแดด ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินดีจากธรรมชาติมากที่สุดในประเทศไทย เราโชคดีที่มีแสงแดดสดใสตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นถนนที่พลุกพล่านในกรุงเทพ ไปจนถึงชายหาดสีฟ้าของกระบี่ การได้รับแสงแดดเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกวัน โดยควรเป็นในตอนเช้า เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา เมื่อแสงแดดส่องถึงและปลอดภัย ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตวิตามินดีได้เพียงพอ คุณสามารถทำอะไรได้บ้างในช่วงเวลานี้ ลองเดินเล่นที่ตลาดท้องถิ่นเพื่อซื้อผักสด ออกกำลังกายเบาๆ เช่น ไทชีในสวนสาธารณะ หรือเพียงแค่ทำสมาธิบนระเบียงบ้านพร้อมจิบชาไทย สิ่งสำคัญคืออย่าปกปิดร่างกายมากเกินไป ปล่อยให้ผิวหนังบางส่วน เช่น แขนหรือขา โดนแสงแดด หากคุณกังวลเกี่ยวกับผิวหนังของคุณ ให้ตากแดดเพียงชั่วครู่ แล้วทาครีมกันแดดหลังจากนั้น คุณรู้หรือไม่ แสงแดดยามเช้าเพียง สิบห้า นาทีก็เพียงพอต่อการได้รับวิตามินดีในแต่ละวันแล้ว คุณมีนิสัยชอบออกไปรับแสงแดดยามเช้าหรือไม่
วิธีที่สอง รับประทานอาหารที่คุ้นเคยเพื่อรับวิตามินดี อาหารไทยไม่เพียงแต่มีรสชาติดีเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารอีกด้วย มีอาหารหลายชนิดที่อุดมไปด้วยวิตามินดีตามธรรมชาติที่คุณสามารถเพิ่มเข้าไปในอาหารประจำวันของคุณได้อย่างง่ายดาย ลองรับประทานปลาทูน่า ปลาแซลมอน หรือปลาทูน่า ซึ่งเป็นปลาที่นิยมรับประทานกันในตลาดของไทย ปลาเผาหอมๆ สักจานเป็นมื้อเย็นนั้นไม่เพียงแต่มีรสชาติดีเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งวิตามินดีที่ดีอีกด้วย ไข่แดงก็เป็นทางเลือกง่ายๆ เช่นกัน คุณสามารถต้มไข่เป็นอาหารเช้า หรือใส่ลงในส้มตำเพื่อเพิ่มรสชาติ อย่าลืมเห็ด โดยเฉพาะเห็ดกระดุม ซึ่งเป็นส่วนผสมที่นิยมในอาหารสุกี้ยากี้ของไทย หากคุณชอบดื่มเครื่องดื่ม ลองดื่มนมถั่วเหลืองหรือนมวัวที่เสริมวิตามินดี ซึ่งมักหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อและร้านกาแฟ เคล็ดลับง่ายๆ รับประทานร่วมกับมื้ออาหารของครอบครัว เช่น อาหารที่มีปลาเผา ไข่ต้ม และนมถั่วเหลืองเย็นๆสักแก้ว ฟังดูน่าสนใจไหม คุณมีอาหารจานโปรดที่อุดมไปด้วยวิตามินดีหรือไม่ วิธีที่สาม พิจารณาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนยุ่งๆ หากคุณไม่มีเวลาออกไปข้างนอกมากนัก หรืออาหารที่คุณรับประทานไม่มีวิตามินดีเพียงพอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจเป็นตัวช่วยของคุณได้ในประเทศไทย มีเม็ดยาวิตามินดีวางจำหน่ายตามร้านขายยาและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ปริมาณปกติสำหรับผู้ใหญ่คือ แปดร้อยถึงสองพัน หน่วยสากลต่อวัน ขึ้นอยู่กับสภาพสุขภาพและระดับการขาดวิตามิน ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสำนักงานตลอดทั้งวันหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่มีแสงแดดน้อย เช่น ในช่วงฤดูฝน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถช่วยรักษาระดับวิตามินดีให้คงที่ได้ แต่โปรดจำไว้ว่า อย่ารับประทานวิตามินดีในปริมาณสูงด้วยตัวเอง เพราะวิตามินดีมากเกินไปอาจเป็นอันตรายได้ การศึกษาวิจัยในเชียงใหม่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานวิตามินดีเสริมในปริมาณที่เหมาะสมจะปรับปรุงสุขภาพกระดูกและลดความเหนื่อยล้าได้อย่างเห็นได้ชัดหลังจากรับประทานเพียง สาม เดือน คุณเคยคิดที่จะรับประทานอาหารเสริมหรือไม่ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
เคล็ดลับความสำเร็จอย่าเลือกเพียงวิธีเดียว แต่ให้รวมทั้ง สาม วิธีเข้าด้วยกัน ลองนึกภาพดูในตอนเช้า คุณเดินเล่นกลางแดด สิบห้า นาทีเพื่อไปซื้อปลาสดที่ตลาด จากนั้นกลับบ้านไปเตรียมอาหารกลางวันเป็นปลาเผาและไข่ลวก จากนั้นจิบนมถั่วเหลืองหนึ่งแก้ว หากจำเป็น ให้ทานอาหารเสริมตามที่แพทย์แนะนำ การผสมผสานนี้ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับชีวิตแบบไทยๆ ได้ทั้งสุขภาพและความสุข และนี่คือความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อย ลองทำหนึ่งในสามวิธีนี้ในสัปดาห์หน้า แล้วดูว่าร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร คุณจะลองวิธีไหนก่อน เดินเล่นกลางแดดกินปลาเผา หรือถามแพทย์เกี่ยวกับอาหารเสริม แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแจ้งให้ฉันทราบ
หมายเหตุสำหรับการเสริมวิตามินดีอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ แต่เดี๋ยวก่อน การเสริมวิตามินดีต้องทำอย่างถูกต้องจึงจะปลอดภัย ในประเทศไทย สภาพอากาศร้อนชื้นทำให้หลายคนกังวลเรื่องการโดนแสงแดด ไม่ต้องกังวล เลือกช่วงเช้าตรู่หรือบ่ายแก่บ่ายแก่ ไม่จำเป็นต้องโดนแสงแดดนาน หากคุณมีผิวแพ้ง่าย ให้ทาครีมกันแดดหลังจาก สิบห้า นาที สำหรับอาหารเพื่อสุขภาพ อย่าใช้ในปริมาณที่สูงโดยพลการ ควรปรึกษาแพทย์และควรตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อทราบระดับวิตามินดีของคุณ คลินิกหลายแห่งในกรุงเทพและเชียงใหม่มีการทดสอบนี้ ง่ายมาก คุณเคยตรวจวิตามินดีของคุณหรือยัง หากยังไม่ได้ทำ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะเริ่มแล้ว ใครเคยตรวจแล้วมาแบ่งปันผลกัน
เราได้ค้นพบความลับด้านสุขภาพจากวิตามินดี ด้วยการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย เช่น เดินเล่นกลางแดดกินปลาเผา ตรวจสุขภาพ คุณก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เริ่มต้นวันนี้เลย เพราะสุขภาพของคุณสมควรได้รับ คุณจะลองเคล็ดลับใดก่อน แสดงความคิดเห็นเพื่อแจ้งให้เราทราบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจ ขอบคุณ พบกันใหม่